เจ้าหน้าที่บริษัทการเงินข้ามชาติแห่งหนึ่งนะครับได้รับอีเมลบอกว่าต้องการโอนเงินด่วนๆจากฝ่ายบริหารเจ้าหน้าที่คนนั้นบอกว่าอันนี้ phishing อย่างแน่นอน <laughs> ไม่ได้กินเขาหรอกสุดท้ายในเมลนั้นนะครับมีบอกว่าถ้าไม่เชื่อให้ประชุม video conference กับ CFO โดยตรงเลยกดเข้าไปครับได้คุยกับ CFO ตัวจริงทำให้เชื่อแล้วก็โอนเงินทันทีเลยยี่สิบห้าล้านดอลลาร์สหรัฐ ผลปรากฏว่า CFO คนนั้นคือ เอ ไอ Deepfake ครับ แม่เดี๋ยวนี้นะครับขบวนการหลอกลวงเนี่ยมันแผนซ้อนแผนแล้วมันก็ลึกล้ำขึ้นไปนะครับคุณผู้ชมลองนึกภาพดู คนที่ทำงานในตำแหน่งระดับสูงอ่ะอย่างเจ้าหน้าที่การเงินของบริษัท Financial ยักษ์ใหญ่อันนี้เขาไม่เปิดเผยชื่อในข่าวนะครับเพราะไม่เปิดเผยชื่อเพราะว่าส่งผลต่อชื่อเสียงของบริษัทเป็นบริษัทข้ามชาติเลยบริษัทแม่อยู่ที่อังกฤษแล้วก็มาเปิดสาขาอยู่ที่ฮ่องกงนะครับ คนที่เป็นเจ้าหน้าที่การเงินที่มีอำนาจหน้าที่ ในระดับที่สั่งโอนเงินเป็นหลายๆล้านดอลลาร์ออกจากบริษัทได้เนี่ย คุณคิดว่าตำแหน่งเขาสูงไหม สูงนะ ต้องมีหน้าที่รับผิดชอบสูงเชื่อได้ว่าคนเหล่านี้เนี่ยไม่น่าจะโดนหลอกได้ง่ายๆใช่ไหมครับ เรื่องมันเริ่มต้นจากตรงนี้ครับเจ้าหน้าที่การเงินคนนี้นะครับระดับสูงคนนี้เนี่ย ได้รับอีเมลฉบับหนึ่งจากท่าน CFO จากประเทศอังกฤษส่งเข้ามาเลยบอกว่า เฮ้ยคุณตอนนี้นะบริษัทของเราเนี่ยมีโครงการลับอยู่โครงการหนึ่งซึ่งจำเป็นต้องใช้เงินทุนโดยด่วน เงินทุนที่เราต้องการเนี่ยเป็นเงินประมาณสองร้อยล้านดอลลาร์ฮ่องกงหรือยี่สิบห้าล้านดอลลาร์สหรัฐช่วยกรุณาโอนเงินนี้มาให้หน่อย เจ้าหน้าที่ทางการเงินคนนี้นะครับอ่านอีเมลนี้ปุ๊บ <laughs> phishing เนี่ยโธ่อยู่ดีๆเนี่ยระดับท่าน CFO นะครับ จะส่งอีเมลมาบอกให้โอนเงินง่ายๆอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องจริงอย่างแน่นอนเห็นไหมครับเขาฉลาดนะเขาไม่เขาอยู่ระดับนี้แล้วเขาไม่ได้โดนหลอกง่ายๆนะฮะ เขาก็อ่านดูเอ้ย phishing แน่นอนไม่เชื่อหรอกแต่ข้อความอีเมลไม่ได้จบแค่นั้นมันบอกว่าถ้าคุณไม่เชื่อว่านี่คือเรื่องจริง คุณสามารถ video conference คุยกับท่าน CFO โดยตรงได้ มีลิงก์มาให้ด้วยเราจะประชุมกันเราจะมีกำหนดนะเราจะประชุมกันวันนี้วันที่นี้โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมพอเริ่มอ่านลงไปถึงมีลิงก์ conference เออเฮ้ยเริ่มรู้สึกแล้วว่าเป็นเรื่องจริงเฮ้ยเพราะว่ามันสามารถคุยกับ CFO ตัวจริงได้อ่าถ้า CFO ตัวจริงมาได้แสดงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงยังไม่พอแค่นั้นคนที่เข้าร่วมประชุมแต่ละคนนะครับชื่อนามสกุลแต่ละคนกับตำแหน่งแต่ละคนเป็นคนที่ทำงานอยู่ในบริษัทนั้นจริงๆแล้วเจ้าหน้าที่การเงินคนนี้รู้จักด้วย เขาก็เริ่มเฮ้ย หรือว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องจริง คลิกลิงก์เลยครับนะพอถึงวันที่จะประชุมกำหนดเวลาที่จะประชุมปุ๊บคลิกลิงก์เข้าไปเปิดขึ้นมาปั๊บเป็นหน้าจอมีผู้ร่วมงานที่เขารู้จักเนี่ย สามสี่ คนอยู่ในจอจริงๆ video conference จริงๆสถานการณ์มันยิ่งทำให้เขารู้สึกว่ามันเหมือนจริงเข้าไปทุกทีแล้วสุดท้ายท่าน CFO ตัวจริงก็มาครับมาเป็นวิดีโอเลยอ่าสวัสดีแม่นี่เป็นโครงการลับนะเราไม่สามารถประชุมกันแบบเปิดเผยได้นี่เราก็จะต้องใช้โครงการลับเนี่ยต้องเบิกเงินออกมาทำด่วนๆเลยนะครับเจ้าหน้าที่การเงินคนนี้เนี่ยเห็น CFO ตัวจริงเห็นเพื่อนร่วมงาน สามสี่ คนเข้ามาร่วมประชุมเรียบร้อยเลยครับโอ้ครับผมได้ครับเดี๋ยวผมจะรีบจัดการเบิกงบส่วนนี้ออกมานะครับแล้วโอนให้ท่านทันทีเลย โอนไปเลยครับยี่สิบห้าล้านดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นเงินฮ่องกงนี่คือสองร้อยล้านดอลลาร์ฮ่องกงนะฮะโอนไปเลยครับ สุดท้ายโอนไปบัญชีไหนก็ไม่รู้ แล้วไปสืบสาวราวเรื่องจากต้นสังกัดจากบริษัทแม่ที่ประเทศอังกฤษบอกไม่มีการประชุมตัวนี้ แล้วก็ไปเอา video conference นั้นมาดูอีกทีหนึ่งทุกคนระบุว่านั่นคือวิดีโอที่สร้างขึ้นมาปลอมๆด้วย เอ ไอ Deepfake คุณผู้ชมรู้จัก Deepfake ใช่ไหมครับ Deepfake มันคือวิดีโอที่สามารถเอาหน้าใครก็ได้มาแปะใส่คนอีกคนหนึ่ง แล้วมันแปะได้เนียนอ่ะคือมันตัดขอบได้เนียนมาก ลึกล้ำขึ้นมาอีกทุกวันนี้เนี่ยเรามี เอ ไอ ประเภทที่สามารถ generate ภาพ generate วิดีโอได้ คราวนี้เนี่ยมันไม่ได้เอาหน้าคนมาแปะกับ action เดิมที่มีอยู่นะครับคือมันต้องมีวิดีโอสองส่วนเอามาแปะรวมกันใน Deepfake ยุคแรกแต่ยุคใหม่เนี่ยมันไม่ต้องสร้างวิดีโอสองชิ้นนี้แล้ว มีหน้าคนคนนี้คนเดียวมันสามารถจำลองหน้าคนคนนี้แล้วก็สร้างส่วนอื่นขึ้นมาเลย เป็นวิดีโอที่สร้างโดย เอ ไอ เลยแล้วจะกำหนดท่าทางอย่างไรก็ได้ เสียงมันก็สามารถ copy เสียงของคนคนนั้น หาบทความหรือวิดีโอที่มีคนคนนั้นพูดนะครับยิ่งมีประโยคยาวเท่าไหร่ยิ่งศึกษาเสียงนั้นได้เหมือนแล้วสุดท้ายสังเคราะห์เสียงออกมาเป๊ะเลยเขียนสคริปต์เสร็จปุ๊บท่าน CFO ตัวจริงมานั่งอยู่หน้ากล้อง ผ่าน video conference video conference จอมันอาจจะเล็กมันทำให้ detail รายละเอียดมันยิ่งดูยากมันทำให้เจ้าหน้าที่การเงินคนนั้นเนี่ยดูแล้วปักใจเชื่อเลยว่านี่คือของจริง พูดออกมาเป็นเสียง CFO หน้าเป็น CFO action เหมือนจริงทุกอย่างเป็นวิดีโอเคลื่อนไหว เลยทำให้เจ้าหน้าที่การเงินคนนี้นะครับตกหลุมพรางครับแล้วก็โอนเงินไปเรียบร้อย คดีนี้นะครับถือว่าเป็นคดีที่หลอกลวง ด้วยการใช้การประชุมทาง video conference เป็นคดีแรกของฮ่องกงเลย เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวใหญ่โตเลยพอนักข่าวไปสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่การเงินคนที่โอนเงินไปให้มิจฉาชีพนี่นะครับเขาบอกว่า เขาก็รู้สึกเอะใจนิดนึง ตอนที่เพื่อนๆที่ร่วมประชุมอยู่เนี่ย ไม่ค่อยได้คุยอะไรกับเขาเลยเหมือนนั่งประกอบการประชุมเฉยๆแล้วพอเขาตอบกลับไปว่าเขาจะโอนเงินให้เนี่ยคนที่เป็นเพื่อนเขาที่ร่วมประชุมอยู่ด้วยเนี่ยก็รีบบอกว่างั้นก็ขอจบประชุมแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันคือเหมือนเขียนสคริปต์มาไว้แค่นี้ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกแปลกๆแต่ด้วยความที่ทั้งหมดมันเป็นวิดีโอแล้วมันเหมือนจริงมากมันก็เลยทำให้เขาไม่ไม่แน่ใจว่านี่เรื่องจริงหรือเรื่องโกหกจนกระทั่งสุดท้ายมารู้ตัวว่าโดนหลอกโอนเงินไปเรียบร้อยครับสองร้อยล้านฮ่องกงดอลลาร์ เจ็บปวดจริงๆเพราะฉะนั้น อันนี้เป็นอุทาหรณ์นะครับ บ้านเราเนี่ย call center โทรมาด้วยเสียงอย่างเดียวเรายังโดนหลอกกันเละเทะ นะครับ ถึงวันเนี่ยนะฮะก่อนหน้านี้ก็มีมีเป็นวิดีโอคอลใช่ไหมเป็นตำรวจอะแต่ตำรวจนี่ตัวนิ่งเลยนะแต่หน้าขยับ ตัวนี้แข็งแก๊กเลยคือไปเอาภาพตำรวจเนี่ยเป็นภาพนิ่งไงแล้วก็เอา deepfake มาทำเฉพาะใบหน้าอย่างเดียวโอ้โหอันนั้นน่ะคือดูยังไงก็ปลอม แต่จากวันนี้ไปเนี่ยถ้าเกิดโจรเนี่ยมันเอาวิธีการแบบเดียวกันนี้แล้วมาเลียนเสียงคนที่เรารู้จัก คนที่เราเคารพหรือคนที่เราต้องแบบเชื่อเขาแน่ๆถ้าเขาบอกให้เราโอนเงินให้แล้วทำมาเป็นวิดีโอหลอกเราแบบนี้เราจะเสียหายมากน้อยแค่ไหนเราจะดูออกหรือไม่เราจะเชื่อได้หรือไม่ ต้องระวังนะครับเตือนตัวเองตั้งแต่วันนี้นะครับว่าอย่าเชื่ออะไรง่ายๆครับ